หลานนี่แหละหลาน
เออ
หลานห้าคนอายุเจ็ดสิบปลายแล้วสิเท่าบ่เจ้า
พอดีเป็นตาแพงเนาะ เออ
เจ้าสิเอาได้บ่เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแควจนบ่มีแล้วนี่
บ่ว่า
อีหยังสิย่ำหัน
อ่า อีข้างข่อยยังยำมีแต่แกกระเปียกกันแล้วให้ข่อยกิน
เออ
พูดเอาเนาะ
ให้สิไอ้ป้อนให้เนาะย่ำเข้าป้อนโหลดนะ
โอ้ เว้าคักไอ้เนาะ ยำข้าวป้อนพู
แม่นแน่
อ่าแม่นว่ายำข้าวป้อนผู้อ๋อหูเซ็งกันละทางผู้กะผู้กรอบบักใหญ่นั่นน่ะกะเนาะ
ก็บ่
อ๋อใหญ่คักเลยทางนั้น
ตอนนั้นตื่นระยะติด
ขนาดนั้นเลย
อันไฟวินตื่นอัน
ของเพิ่นก็บักใหญ่ๆอีกเนาะ
เอาเลยว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
Iya. Kepak teng tih nah.
เอามา ป่ะ
Nah cawa ya, kepak teng tih.
อ๋อทางเพิ่นก็บักใหญ่เนาะมาแข่งกันเด้อครับบัดนี้เอามาสู่เอ่อแข่งกันด้วยกับเพิ่นนี่
โอ้ให้หมอนินเขามาลัดเขาบ่มาบ่ได้อยู่นา
บ่แม่นอยู่นะเราว่าว่าเจ้าโทรแต่บิดเจ้าบ่อยากโทรละมัน
อืม
เอา
เจ้ากระทุบเรากระทุบหาคอยเลยเลยมื้อนี้ได้เป็นจิตใจพุ่น
เจ้า เจ้าพัดว่าบ่เอามากะยาเบานินนั่น
ฮานบาดสุดท้ายเลยไปตู้ชักคอย
อันเด้เว้าไปแล้ว
เอ้ยเป็นอาเท่ากันว่าว่า
คันว่าฮู้จักบ้าน
แนวนี้เขาบอกเจ้าเอามาไอ้นินมานำเด้อเจ้าว่าคอยบ่มาดอกเขามานำหมู่คอยสามคนหั่นก็แล้วเจ้าเขาว่า
อืม
อืม
คันเจ้าบ่จักเขาว่าจะพาไอ้นินมาหันเจ้าว่ามีแล้วสามคนแล้ว
บ้านบ้านนี้นะ ค่อยมาฮอดบ้านนั่นพี่จังค่อยโทรใส่หมอนินหมอนินว่าค่อยบ่ได้เมื่อแล้วค่อยอยู่นาพี่ค่อยว่า
ก็แล้วมันว่าว่า อืมเราว่าน้ำคอยวัดวังเลยแล้วว่าบ่แม่นอายบ่มาเด้อว่า
อยู่นาแล้วก็อยู่แล้ว
อืม
เสี่ยวก็บ่ให้มาเรา
ตัวไกลตัวอาหัด
บ้า
เราโทษเธอได้ก็ปิด
เชียวโอ้ย
ผมมาจอบเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เครื่องเธอได้ปิดเครื่องบ่รับสายแล้วว่า
พี่นกในฮีฮะ
เออเพิ่นก็มาจอบเบิ่งนะ
คือว่าขอยานเขาเราบ่จักทางก็รู้จักทางแค่เด้
ถือบังในท่า
โอ้ยถามหาเจ้าว่าบ่แม่นทางมาพี่ค่อยมาถามเขาว่าทางเขา
พร้อมปะทะอยู่ อืมโอ้ลิ้นรถมานะรถเสือปะเออ
เขาบอกค่อย
เข้าใจบ่แล้วความลาวนี่เนาะเข้าใจบ่แล้วเนาะ
เออใจคือกัน
เออ สูบกอกเบิดบ่แต่ละคนบ่
เออ
เออ
อ๋อผู้
ผู้
ผู้ผู้ชุบชุบผู้ผู้ผู้
เออ ผู้บ่สูบก็บ่สูบเนาะ
บ่
เออ
อืม
บัดเจ้าเมื่ออยู่น้ำข่อยเจ้าก็สิถือบ่บ่นี่นะ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกหากว่าย่านว่าเจ้า
เจ้าละอายคนบ่
ย่านว่าเจ้าละอายบ้านข่อย
บ่บ่อายอายฉันขอคนชนชาติอยู่แล้ว
โอ
ชนชาติเยอะย่านว่าไป้ชูคนนี้มันเขาบ้านข่อยมันบ่เคยชูบเลย
ไบ่ ฮือ บ้านคอยจากชุบาแดงชอบมือหนึ่งสองซองจะเอาได้ป่ะ
มือหนึงจักเทื่ออันนี้ชูบนี่
ชุบเลยตลอด
โอ้ ว้าโถ่เอาเอาสูบตลอดนะบ่
เบิ่งมัน
เก่งนะเว้ยเนาะ
มันเบิดไผแล้วลองใส่ไผเลย
ฮะ พ่อใหญ่อยากลองบ่พ่อใหญ่
มันหอมเลยเด้อเคย
เอ
จักข่อยไปบ้านใดล่ะ
ชุบ
อ
บ้านใดอันนั้น
หึ
คือว่าไปทางอันนี้แหละทางอัน
ทางใดพ่อใหญ่
นี่นะเมืองอันตะโอยนี่
ยะถูก
หึโทรศัพท์บ่เสียงโทรศัพท์ไผ
อันนี้บ่ บ้านมาค่อยนี่บ่
อะเนี่ยคือตั้งโทรศัพท์
ไปไปบ้านตะโอยนี่
ฮ้านให้เด้เปลี่ยนกันแล้วบัดนี้
อันนั้นน้อยๆชะปูมือนี่หักขาวก้าน
เออ
ข้าวเมี่ยงอีชัง
มันปานนี่
มะกอกเอามะกอกอีชัง
เออ เขาเขาสูบได้
อันโถเออนอน
นิบแอลไปรวดแล้วนั่นน่ะ
ไอ้นินและโถนี่
หอดแล้วบ่หอดแล้ว
ไปโทรคนนี้บอก
เออ
เออบอกมันในห้องแล้ว
โอ้ เป็นนะบ่เดะนะ โอ้ มันก็บ่ได้ไหม้ง่ายเนาะโอ้
ใช้น้ำตาล
ฮัลโหล
ใช้น้ำตาลใช้อย่าปนกันใช้
เอ
เลอเนาะ
น้ำ
อ ใส่
คันชุบ
บ่แม่น
น้ำตาล
ชื่อๆค่อยว่าบ่ไหม
นั่นโทรมา ลูก
เออนั่นน่ะเนาะ
ฮะ
อ้ายบักอันนี้โทร
อันนี้ใช้น้ำกับน้ำตาลนั่นกับยา
นานแล้วเพื่อสิเบิดเนาะ
เออ นี่แน่หอมคำว่าบ่
อืม เออ
อืม
บ่บ่คือยาสูบเราเนาะคิวเนาะ
เออ มันมีน้ำตาลนะใส่
อืม อืม
ใส่น้ำตาล
เก็บไว้เก็บไว้
ก็โทษโทษโทษเจ็บปวดขานี่
บ่
ไปเลย
นวดนะแม่
ไกลแล้วพ่อใหญ่
เอ๊ะขนาดนั้น
อ้อน
บืนได้แล้วไหมบืนได้ที่ไหน
ดูไหนโดยโยน
บ่แม่ทางทางมานี่มีแต่ทางเดียวนี่บ่ทางมานะ
โดยมีแต่ทางเดียวนี่แหละลูกฮอดเมืองสมวยพุ่น
เออ ต้องออกแต่ทางนี้ทางเดียวเนาะ
โดยโดย
มันโค้งนะเราว่าเนาะมันโค้ง
เอ้ย
ฮัลโหล
มาเลยเนาะไกลขนาด
อ่าก็ไอ้บรื้อเย้าเลย
อ่านขึ้นมาเลยแม่ขึ้นมาเลยแม่
นอน
ก็ไม่เคยช่วยจ้าไอ้ไอ้
อ้า
ม่วนเลย ฮัลโหล
คือว่ามีการชาร์ไป
นั่นท่ากันสูบกอกบ่
ทำไมตัดถั่วฮัลโหลไม่ตัดถั่วเลยหอมเลยนอเลย
เต้รถจักรอะไรอย่างเดียว
เด้
รถจักร
รถอะไร
รถจักรอ่ะ
หนา
พยายามไป
พากันกินแลงกับหยังมื้อนี้บัดนี้
ดูจุกดูรถ
บ่ได้กินช่าง
บ่ได้กินอิหยังเอาย้านว่าไปหา
ยังไงจบนะ
ก็หาก็บ่ได้ได้
ไปหากระจักสิได้อีช่าง
เอ
เออ
ลูกเอ้ยอยู่ในนี้บ่คือ
มี
อ
น้ำบ่ค่อยได้มีแต่คัน
แถวพุ่นใด
อืม
หน้ามันใหญ่อยู่นอกห้องใหญ่ครับแต่บ่ได้บ่มีอีหยังมีแต่ปิ้งกันได้
เออ เออ เสียงบ่แหล่ตินะพ่อใหญ่
เจ้าหรือว่าบ่
เออเสียงบ่แหล่ได้นะเสียงบ่แหล่อะนะเออบ่มีไผดอก พากันมาแต่เช้าผู้ใดเนี่ย
มาอยากเข้าก็กินข้าวก่อนตี
กินแล้วกินตอนเพลพักกินข้าวตอนเพลแล้วก็ขี่มาต่อ
บ่มีอาหาร
บ่มีแนวกินอยู่
แต่ว่า
แนวนี้แหละ
มันทางยากมันก็เลยแล่นช้าเนี่ย
โดย
บัดมาแบบมันชันเนาะทางเราก็ค่อยมาฮ้าน
โดย
เจ้าถามค่อยเช่านี้น่ะ
เออถามเจ้านี่
หมอนี่นะโทรใช่ค่อยนี่
อืมแถวนี้มีสัญญาณเด้เนาะแม่เนาะ
มีหมดสัญญาณนั้น
เอ อคักอีหลีเนาะ
ของมันมี
เออแซ่บๆจะมา แบบนี้
Malam ran temoy gaya.
แหวงน้อยอะ โด
Mi main bawah temoy.
อื
โอ้
ม
ของไอ้จอรันไหน
ไม่ได้เนี่ย
เฮ็ดเอาเองเลยเนาะบ่ได้ซื้อเลยเนาะอันนี้บอกสะบั้งอัน
ซื้อได้ลูกแปดสิบ
ซื้อซื้อเอาบ่
โดย
เออ
หมูซื้อให้แปดสิบ
อืม
ตัวเองเฮ็ดบ่ได้
อืม
ผู้ชายเฮ็ดบ่แม่นว่าผู้หญิง
อืม
โอ้ยเจ้าบอกค่อยว่าให้เอารถค่อยน่ะไปผากบ่อนค่อยเคยผาก
เราคิดว่าบ่มีหม้องพากก็สิให้ไปพากอยู่พู้นบ่มีหยังนะเราว่าอันถามซื่อๆ
เออแล้ว เจ้าจะไปถามว่าฮอดใช้แล้วเนาะพ่อใหญ่ฮอดใช้แล้วเนาะ
อ๋อกะลอกกะลอก
นี่แหละเหือนชานทุกข์ยากแมงสังก็บ่มีแมงสังก็บ่มีเขาสิกินหั่นทักไปพ่อยหันไปหาแลกเขา
เออเอาไม้พลอยบ่ไปแลกข้าวนะ
โดยหันแหละ
เออใช้ไม้พลอยนะ
การเล็กนี่เฮ็ดเอง
โอ้นี่เนาะขออนุญาตเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อหั่นมีต้มงามเนาะพ่อใหญ่บ่เอามือนะบ่พ่อใหญ่
เอาออกมาเอาเอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูเอาออกมาเบิ่งดู
ตัวคนเดียวอะ จักเอาไป
เอาอันหนึ่งก็ได้นะเอา
ก็ได้ยาวอะไรก็จะคลิกเช็ง
ออกมาหลายแท้เออ
เอาหนึ่งเนาะพ่อใหญ่อ๋อโตพุ่นน่ะ
อืม
ไม้พลอยพอดีคักนะพ่อใหญ่
ทักเองแหละลูกเอ้ยย้อนมาทุกข์มายากนี่แหละ
โอ้ถักเอง
เจ้าเลย
คอยเองเฮ็ดไผเสียหันได้เสือกทางหลังน่ะ
เรียกว่าผัวเห็น
Manyam lalu ya ya ya.
คันว่ามีผัวคอยสิโทษเจ้าอีสัง
เอออย่าดอกมีผู้บ่าวมาเห็นนะช่อยเนาะ
อือผู้บ่าวแหละเท่าชำนี้
ผู้บ่าวมาแต่ไสมีแต่พี่อ้ายหันแล้วมานี่
จนสิลงคุมแล้วยังผู้บ่าว
เออเนาะ
เออ
โยเออเนาะ
บ่มีผู้บ่าวเด้มีแต่พี่อ้ายมานี่
ลงบ่ลงมันก็ ของแนวมันเด้
เออ เปลี่ยนกระดูกเนาะไพ่มันดับแล้วบ่ไพ่นะ
ยัง
เออยังเหลือหน่อยหนึ่งโอ้มีหลุมก็บ่โอ้ยคนหลายคักบาดนี้บาดหอยงัวพ่อแม่พี่น้อง
เออ
แล้วก็เออเข้ามา
อืมเข้ามาเบิ่งเนาะ
เขาบ่เคยเห็นเด้
โอ้คนหล่อมาโห
คนเรามาบ่เคยเห็นคนแถวอันนั้นนะเซโนตะแขก
อืม เออบ่เคยเห็นเนาะโอ้ยคนคือกันนี่แหละ
คนแข็งคน คนแข็งสวรรค์แล้วนี่นะ
คนคือกันหัก
เออ
แขก
ต่าง
คน
สวรรค์แมงเมืองสารวัตรแวนเนาะ
ต่างเมืองต่างแข้งหันเด้เขาก็จะ
เออละแข่งก็ต่างเมืองก็ต่าง
อื ม
อืม
เขาก็เลยเบิ่งเนาะ
เมืองกับเมืองเวียงจันทน์
ต่างเมืองต่างแข่งหันเขาก็อยากเบิ่งและเขาบ่เคยเห็น
จะเคยกันลึงกัน
เออ อาคักเนาะ
เมื่อมื้อนี้บ่
โอ้ยบ่บ่ได้ดอกเพื่อมื้อนี้พักก่อนเห็นว่าก็ได้
เราว่าว่ามื้ออื่นสิอ่ามื้อนี้สิเมื่อกลับกลับรถนาเขาเว้าคิดว่ามอมอว่าสิกลับมื้อนี้ละเจ้าฮาบหมอ
เออ
ความมันไกลนี่ว่ารถจักรได้นี่ได้จำนี่
เออขับรถใหญ่แฮ่งกะเต็งเนาะ
คันรถใหญ่เจ้าหันมื้ออื่นพุ่นเจ็ดโมงเจ้าฮอด
เออ แบบ
คันว่าเจ้าไปอันนี้นะ
เห็นบ่
เขาท่าเอารถเนาะ
แม่นแท้ได
บ่ฮอดพ่อใหญ่
ข่อยมาชิมวยชุดนั้นก็ได้มานอนอยู่สารวันรถใหญ่เลยนะข่อยมาแต่บ้านปุงมาฮอดสารวันผู้ที่จำนี่
นาน มัน มันบ่คือ มันบ่คือรถใหญ่รถเราเองแน่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
หมดแล้ว
คันรถเจ้าเองหันเออใครเนาะ
อืม อืม
โซโซโซ
ฮ้านโซโซโซว่าพี่ช่างว่านี่
น้องคอย
ป๊อน้องมันแฮ่งงามเนาะนี่เนาะเอาผู้ใดเด้พ่อใหญ่เนาะมีแต่คนงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้จะแซวอยู่เนาะ
จะพังเบิ้งนี่บ่แก้ว
เออ
แม้แต่น้องเบิดนี่แม่นบ่
บ่หันกะเอื้อย
เออผู้นี้ก็น้องผู้นี้ก็น้องแม่นบ่
ถูกชุบกับเออในน้องเออย่างได้น้องได้น้องคิงเองหันแม่นผู้หนึ่งพุ่นอยู่บ้านเคียงพุ่นวิทย์บ้านโตจะว่าบ้านอันนี้หันน้องสาวคิงคิงว่าทำกันออก
อืม เออ อืม
เออ
เออน้อง
เฮ็ดพ่อใหญ่เลือกไผพ่อใหญ่บาด
อ้ายก็มีมืดนี่แต่พ่อเท่าแต่พ่อกับแม่บ่มี
อื ม
เจ้าเบิ่งตีแขวข่อยก็บ่มีแหละนี่ล้นหมดแหละคันเจ้าอยากได้ที่เจ้าเลี้ยงข่อยได้บ่เฮ็ดกระเปียกให้ข่อยแต่ละมื้อ
อืม
เออใครแน่เจ้าได้ยังหนุ่มๆแน่บ่ไปบ่มา
โอ้ยังยังหนุ่มอยู่บ่เนี่ยฮะ
เออคอยไปบ่รอดดอก
ป๊อยังหนุ่มอยู่พ่อใหญ่บาดนี่ป๊าดโต
มันคอยมันคนหล่อเด้
เอ
นั่น
อ
ว้า
สีบ่เศร้าเท่าบ่เป็นได้ข่อย
ว อ้าวมีหักไม้นะหักยาได้เนาะ
ทักอีหลีเด้
เอาเอ็ด
นั่นนั่นแหละคอยอยากได้เนาะ
ฮัลโหล
เออหนุ่มเกาหลี
เออตายเลย
ข่อยมาฮอดบ้านนั่นนี่แหล้วบ้านนั่น
เออ
แรงเลย
ข่อยบ้านนี่นะบ้านนั่น
อืม
ห้วยงัวนี่แหละนี่นี่
คอยคนนั้นนี่แล้วคอยมักหาให้น้องตี
อันเมื่อแล้วบ่เมื่อเฮือนแล้วบ่ได้นี่นะ
ให้พี่ไอหาให้น้องตี
ยังขายเครื่องอยู่บ่
น้องอยากได้คือกัน
เออ เพิ่นก็อยากได้บ่เอาเจ้าก็ทันได้ได้บ่
เอ อขายเครื่องเลยก็ขายบ่เป็นหยัง
บ่ละ ผัวเราปะกันแล้ว
เอ อปะกันเลยเนาะ
อืมปะกัน
นี่แน่นี่ผู้ผู้คอยมาในเฮือนเรานี่เห็นบ่นี่ผู้ผู้เสื้อแดงนี่
เออ
แม่น นั่นแหละ
เห็นบ่
นี่แหละแค่วองหมดแล้วลูกเอ้ยเห็นจะได้แหละถ้าพ่อจะยังมากมา
เออ เออสิเอาก็เอาเนาะ
เออบ่แม่นสิเครียดสิชังดอก
เออ
ตัวตะแคกอะ
ไอ้แต่ชิโนแต่ชิ
ชิโน่
พี่น้องเราอันนั้นอันช่องชามคนพี่น้องเราอันนั้น
อืม อืม
อืมหาบัตรพุ่นละบัตรนั้นเจ้าเมื่อแต่อันขายเครื่องเจ้าก่อนยังโชว์มาใช่ทีหลังดอก
หาหมอคู่นึง
เราอยู่เวียงจันทน์อันนี้
ป๊าผู้นั้นบัดคือเฮ็ดกอกน้อยแท้คือบ่มาเอากอกใหญ่อยู่เทิงนี่เออเนาะ
บ้านนั้นนั้น
อันนั้นมากอก
เออ กอกน้อยๆของเพิ่นฮะ
อันนั้นน้องไผ่นะ
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้าน
เออน้องไผ่บ่ได้
เฮ้ย ของพี่เพิ่นบักใหญ่นี่ของพี่เพิ่น
กันกันจบ
เออโชคออกมาอยากย่อมก็ย่ำ
จะให้เราว่าโอ้นันโบแล้วตัวน่ะ
บ่นอแมว
หรือว่ามักแนวน้อยบ่ มักน้อยๆบ่เออบ่มักแต่ใหญ่เนาะเนาะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้อพ่อใหญ่
ได้ได้ได้แล้ว
ลูกชายบ่
มาแล้วกุยหลัด
โอ้
หลานเพิ่น
ลานบ่
มอนมามอนนี่เฮ็ดโลนกดอง
อืมหลานมานำกัน
เอออะไรเยาวันละตัวเวล
นกก็ ไก่นะโดนเตเออ
ลูกจักคน
ว่าปี
หึ
ลูกคนจักคน
เฮ้ยว่าปีเฮ้ยเตชิโนอะ
หึ
เฮ้ยเตชิโนว่าปี
ชิโน่นะบนเก้าตินชิโน่ฮันชิโน่ได้บนเก้าเราจำทำตาเรีย
มาจะอันนี้.